หนุ่มอเมริกาบอกทำไมชาวต่างชาติถึงได้รักประเทศไทยเป็นความคิดเห็นของหนุ่มชาวอเมริกันถึงความชอบที่มีต่อประเทศไทยหลังจากเขาได้มาเรียนภาษาไทยและอยู่เมืองไทยมาหกเดือน เปิดคลิปมาเขาบอกว่าพวกคุณคงเคยเห็นตามโซเชียลที่มักจะโชว์รูปอาคารคอนโดหรูกลางกรุงเทพที่ให้เช่ากันเดือนละ500เหรียญ US และในฐานะที่ผมพักอาศัยอยู่บนอาคารประเภทนี้ที่ราคาถูกขนาดนี้ผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันน่าทึ่งแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบกับค่าครองชีพในอเมริกาหรือประเทศตะวันตกส่วนใหญ่แต่ผมจะบอกคุณว่าค่าครองชีพไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ประเทศไทยเป็นสถานที่แสนพิเศษ เริ่มต้นนี้ผมจะบอกว่าชาวตะวันตกส่วนใหญ่ที่ย้ายมาประเทศเอเชียตะวันออกเฉียใต้พวกเขาจะมองเรื่องค่าครองชีพเท่านั้นแต่อย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่เรื่องค่าครองชีพอย่างเดียวเท่านั้นแต่ผมก็คิดว่าค่าครองชีพก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในการอยู่ที่นี่อย่างปฏิเสธไม่ได้เช่นในค่าใช้จ่ายที่เท่าก,กันกับอเมริกาการอยู่ที่นี่ได้ใช้ชีวิตที่สบายขึ้นมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน

ดังนั้นถึงการจราจรในกรุงเทพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งอาจเป็นข้อเสียข้อใหญ่ในการอาศัยในประเทศไทยหรือกรุงเทพแต่สิ่งที่น่าทึ่งคือการลงทุนพัฒนาระบบขนส่งมวลชนทั้ง BTS และ MRT เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ดีของประชาชนผมเห็นความคิดเห็นในโลกออนไลน์ที่บอกว่าทำไมคุณถึงย้ายไปประเทศไทยประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่สเออแต่พวกนายดูสิตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน นี่คือโลกที่สามของนายเหรือผมไม่เคยเล่าเรื่องตัวเองมากนักคือผมย้ายมาเมืองไทยเมื่อเดือนเมษายนปีนี้และมีความตั้งใจที่จะมาเรียนภาษาไทยด้วยวีซ่านักศึกษา ซึ่งใช้เวลา90วันเรื่องวีซา่าและเอกสารต่างๆเพื่อลงทะเบียนเรียนและในที่สุดผมก็ได้เริ่มเรียนในปลายเดือนมิถุนาย,ยนเรียนไปประมาณ3เดือนผมจะบอกให้ฟังว่าภาษาไทยเป็นเหมือนตัวแทนของคนไทยและวัฒนธรรมไทยได้ดีมากเช่นท้ายประโยคจะต่อด้วยคำว่าค่ะหรือครับซึ่งอาจไม่ได้มีความหมายแต่เพิ่มระดับของความเคารพและสุภาพในการสนทนา มีระดับการพูดที่แตกต่างกันทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการขึ้นอยู่กับว่าคำนั้นมีความสำคัญต่อวัฒนธรรมอย่างไรเช่นคำว่ากินก็มีหลายคำซึ่งขึ้นอยู่กับความเคารพที่มีอยู่ในวัฒนธรรมไทยสำหรับผมแล้วนี่คือภาคต่อที่สมบูรณ์แบบเป็นเรื่องราวที่ทำให้ผมอยากอย,กอยู่ที่นี่ ก่อนที่ผมจะเดินทางมาประเทศไทยครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายนปี2023ผมเดินทางไปนิวยอร์กซิตี้ซึ่งผมก็เคยไปหลายครั้งแล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินนิวยอร์กผมเดินเข้าไปในรถไฟแล้วมีคนหกคนกำลังทะเลาะและชกต่อยกันวุ่นวายไปหมดสิ่งที่ผมตึ่งคือคนอื่นๆก็นิ่งเฉยกับสถานการณ์กันหมดราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นบนรถไฟใต้ดินนิวยอร์กหลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ต่อมาผมเดินทางมากรุงเทพกับเพื่อนแล้วนั่งรถไฟแอร์พอลิงจากสนามบินเข้าในเมืองและไปต่อ MRT ม,มันเป็นช่วงชั่วโมงเร่งด่วนตอน6โมงเย็นสัมภาระเราก็เยอะไปหมดเงื้อออกมากเพราะอากาศร้อนมากในขณะที่ผู้คนเบียดเสียดแน่นไปหมดแต่ผู้คนก็เคารพในขอบเขตของคนอื่นๆมาก แตกต่างจากเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ผมอยู่นิวยอร์กสิ้นเชิงที่นี่ผู้คนเคารพในขอบเขตของก,กันและกันไม่มีใครกินอาหารหรือดื่มอะไรบนรถไฟรถไฟก็สะอาดสะอ้านมากและนั่นเป็นความประทับใจแรกของผมผมว้าวมากนี่เป็นวิธีที่ผู้คนควรปฏิบัติและเคารพซึ่งกันและกันเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ หลังจากนั้นเขาก็นั่งเอมอาทีไปออกชั้นใต้ดินในห้างและได้แวะซื้อข้าวแกงมากินแล้วเขาก็บอกอีกว่า ในกรุงเทพจุดเชื่อมต่อแทบทุกสถานีจะมีห้างและในห้างจะมีตลาดมีอาหารขายทั้งชั้นบนและชั้นล่างซึ่งพวกเขาฉลาดมากเพราะประเทศไทยเป็นเมืองร้อนผู้คนที่มาจุดเชื่อมต่อก็จะได้เย็นสบายกระตุ้นให้ผู้คนได้จับจ่ายใช้สอยมีตลาดมากมายซึ่งอาหารก็ราคาไม่แพงช่วงเลิกงานหรือพักเที่ยงของคนทำงานหลังเล็ดเหนื่อยก็ได้มาพบปะสังสรรค์กัน และนั่นคืออีกเหตุผลว่าทำไมผมจึงชอบที่นี่หลังจากนั้นเขาก็พูดถึงประเด็นสุดท้ายเรื่องความปลอดภัยซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้หมายถึงความปลอดภัยจากอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์บนท้องถนนนะ แต่คือเรื่องความปลอดภัยในทรัพย์สินแล้วเขาก็ได้ทำการทดสอบในคาเฟ่ร้านกาแฟโดยวางแล็ปท็อปทิ้งไว้และเดินไปที่อื่นโดยตั้งกล้องไว้นาน25นาทีแล้วจึงกลับมาซึ่งปรากฏว่าแล็ปท็อปก็อยู่ที่เดิมอย่างปกติแอดมินจับใจความและแปลมาให้ฟังสั้นๆเท่านั้นถ้าอยากจะฟังเต็มๆสามารถเข้าไปฟังตามลิงก์ที่แปะไว้ให้แล้วขอบคุณที่รับชม So what the okay.